กาแฟใส่น้ำตาลไม่ได้เกิดเพื่อลดความขมแต่เพราะราคาน้ำตาลโลกตกต่ำ กาแฟใส่น้ำตาลไม่ได้เกิดเพื่อลดความขมแต่เพราะราคาน้ำตาลโลกตกต่ำ ปัจจุบันการดื่มกาแฟใส่น้ำตาลสักแก้วหนึ่งเป็นเรื่องธรรมดา และคุ้นเคยยิ่งแต่ในประวัติศาสตร์ของกาแฟกว่าจะมีการเติม น้ำตาล ลงในกาแฟแก้วแรกนั้นต้องรอเป็นศตวรรษทีเดียวทั้งยังไม่ได้เกิดเพราะต้องการลดความขม แต่เพราะราคาน้ำตาลโลกตกต่ำ ศตวรรษที่ สิบห้า ผู้นำนิกายซูฟี ในเมืองท่ามอคค่าประเทศเยเมนเป็นผู้คิดค้นการคั่วการบดและการชงกาแฟแต่กาแฟที่ชงไม่มีการกรองกากออก กาแฟที่ได้จึงมีลักษณะข้นเหลวคล้ายโคลน ขณะนั้นมีการปลูกอ้อยในดินแดนตะวันออกกลางและผลิตน้ำตาลที่รับมาจากอินเดียกว่าร้อยปีก่อนการรู้จักกาแฟ แต่ตอนนั้นก็ไม่มีกาแฟใส่น้ำตาล หรือกาแฟใส่นมเนื่องจากมีคำกล่าวอ้างว่าหากเอาน้ำตาลหรือนมมาผสมกับกาแฟ อาจทำให้เป็นโรคเรื้อนแต่กลับมีการเติม กระวาน ลงในกาแฟรวมถึงมีการใส่ฝิ่นหรือกัญชาลงไปคนในกาแฟด้วย กาแฟ Turkish Turkish Coffee เป็นกาแฟข้นเหลวคล้ายโคลนซึ่งเป็นที่นิยมในจักรวรรดิออตโตมัน ปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด คือคศ
บ่
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะกาแฟจากที่กล่าวไปข้างต้น โดยการกรองเอากากกาแฟออกทำให้กาแฟเหลวเป็นน้ำครั้งนี้มีการเติม น้ำผึ้ง กับ นม เข้าไปด้วยการปรุงกาแฟแบบใหม่นี้มีเสียงตอบรับที่ดี และค่อยๆแพร่กระจายไปทั่วทั้งยุโรปผ่านทางพ่อค้าหลายชาติส่วน น้ำตาลยังคงถูกเมินเช่นเคย เพราะขณะนั้นสารให้ความหวานซึ่งเป็นที่รู้จักมากที่สุด นิยมใช้มากที่สุดในสมัยโรมันและได้รับความนิยมมาตลอดช่วงสมัยกลาง คือ น้ำผึ้ง แม้น้ำผึ้งนั้นหายากและมีราคาแพงก็ตามที แต่ก็ยังเลือกที่จะไม่ใช้น้ำตาลเติมกาแฟ แม้ว่าคนยุโรปเริ่มรู้จักกับน้ำตาลทราย ตั้งแต่คศหนึ่งพันผ่านทางการทำสงครามครูเสดและเมื่อยุโรปเกิดการปฏิวัติการเกษตรขึ้นในศตวรรษที่ สิบห้า มีการนำอ้อยเข้ามาทดลองปลูกในแถบเมดิเตอร์เรเนียนช่วงฤดูร้อน ตลอดจนพัฒนาวิธีการสกัดน้ำมันมะกอก มาใช้คั้นน้ำอ้อยกับทำให้น้ำตาลตกผลึก และอื่นๆ แต่น้ำตาลก็จะได้แค่เฉียดแก้วกาแฟเท่านั้น แล้ว น้ำตาลได้มีโอกาสปรุงรส กาแฟ ให้กลมกล่อมขึ้นเมื่อใด เมื่อเกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด มีการผลิตน้ำตาลออกมาเป็นจำนวนมาก จนราคาน้ำตาลในตลาดโลกตกลงมากทำให้มีความพยายามที่จะนำน้ำตาลมาผลิตเป็นสินค้าอื่นๆ เช่นแยม ลูกกวาดและอื่นๆ รวมถึงการนำน้ำตาลมาใช้ประกอบอาหารมากขึ้น รวมถึงการใส่น้ำตาลในกาแฟแทนการใส่น้ำผึ้งเพื่อลดความขม